ค่ะสมุนไพร by ทิพพาภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะดิฉันดรทิพพาลุนเพวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำน้ำดื่มสมุนไพร ที่ไปช่วยบรรเทา ในเรื่องของภาวะกระดูกเสื่อม ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าภาวะของกระดูกกระดูกเสื่อมเนี่ยมาจากอะไรมันมีสาเหตุสองปัจจัยหลักนะคะ สาเหตุแรกเนี่ยก็ยังไม่พบปัจจัยโดยชัดเจนนะคะบางทีมันจะมาจากในเรื่องของนิ้วของเราค่ะอยู่ๆมันก็แบบว่าปูดบวมขึ้นมานะคะแต่ว่าสาเหตุที่สองนี้สำคัญมากๆเลยทุกท่านเนี่ยต้องรู้จักดีคือ ภาวะของที่เราทำงานนะคะหรืออากัปกิริยาต่างๆที่ทำซ้ำๆ พอจะนึกออกแล้วไม่ใช่ ใช่ไหมคะก็คือว่าภาวะของออฟฟิศซินโดรมนะคะ หลังบ่าไหล่เอวเราไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราทราบของสาเหตุในคำที่ทำให้เรารู้ว่าภาวะของกระดูกเสื่อมมาจากอะไรเราก็เข้ามาดูเลยค่ะว่างั้นเราจะมีในเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรที่จะมาทำน้ำดื่มเนี่ยมีสมุนไพรอะไรบ้างตามมาเลยนะคะแล้วนี่ก็คือตัวยาสมุนไพรนะคะที่เราจะมาทำน้ำ สมุนไพร เพื่อช่วยบรรเทาเรื่องของภาวะกระดูกเสื่อมนะคะอันดับแรกเลยก็คือกระชายเหลือง กระชายเหลืองเนี่ยเราจะใช้ในส่วนของแง่งหรือรากนะคะนี่คือเรียกไอ้ตัวที่เราเห็นยาวๆเนี่ยนะคะนี่คือกระชายเหลืองในส่วนของแง่งหรือรากนะคะไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้นะคะ เราก็จะใช้ สองขีดนะคะแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนี้เพื่อที่จะได้ตัวยาของสมุนไพร ได้เต็มประสิทธิภาพนะคะ ลำดับต่อไปแต่นิดนึงนะคะคือเขาก็จะมีรสเผ็ดร้อนนะคะแล้วก็ขมเล็กน้อยนะคะนี่คือรสของ กระชายซึ่งเขาก็มีสรรพคุณในการที่ขับลมไล่ลมนะคะ นี้ในส่วนของกระชายเหลืองถัดไปก็จะเป็นในส่วนของมะนาวมะนาวทุกคนทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วนะคะว่ารสเนี่ย เปรี้ยวนะคะเราก็จะใช้อยู่สองช้อนชานะคะมะนาว ลำดับต่อไปนะคะเราก็จะใช้น้ำผึ้งซึ่งอันนี้เป็นน้ำผึ้งค้างปีนะคะน้ำผึ้งค้างปีนี่เขาจะมีรส หวานฝาดร้อนนะคะเขาก็จะมี สรรพคุณในการที่อายุวัฒนะนะคะ เราก็จะนำในส่วนตัวยาของสมุนไพรทั้งหมด คือทั้งสามชนิดนี้นะคะมาใส่ในเครื่องปั่น ตามมาเลยนะคะเราก็จะนำ กระชายเหลืองนะคะใส่ลงไป ทั้งหมดเลยนี่นะคะคือเราก็ เตรียมไว้แล้วนะคะ กระชายเหลืองนี่ก็จะเป็นที่นิยมของท่านชายนะคะ ในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศนะคะ แต่ว่าในลักษณะของเอ่อทุกเพศทุกวัยก็สามารถที่จะดื่มได้ตามสรรพคุณที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ เขาจะมีรสร้อนหลักตามแพทย์แผนไทยนะคะ รสร้อนนี่เขาก็คือเอ่อจะไปไล่ลมนะคะ เป็นอย่างดี จากนั้นเราก็จะใส่น้ำ ซึ่งเราก็จะใส่น้ำอยู่สอง สองถ้วยนี้นะคะ เราก็ขอเอาจากหม้อนี้มานะคะ ใส่ จำนวนของมิลลิลิตรก็จะถ้วยหนึ่งก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ เราก็จะใช้อยู่สองถ้วย ถึงหนึ่งถ้วยแล้วนะคะ แล้วก็ถ้วยที่สอง เราจะปั่นน้ำกระชายเนี่ยให้ละเอียดก่อนนะคะ สังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ในคลิปที่เราแล้วมาเนี่ยเอ่อ เราจะใส่ในเครื่องปรุงนี่เราเราจะเรียกว่าเครื่องปรุงก็ได้นะคะ เราจะใส่เนี่ยที่หลังเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ความร้อนที่ถูกปั่นอยู่ในนี้จะไม่ถูกทำลายไปนะคะ คงประสิทธิภาพของความสดใหม่ดั้งเดิมของเขาให้มากที่สุดนะคะ นั่นก็เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นเทคนิคนะคะที่ที่ใช้ ในการปั่นนะคะ เพื่อให้ผ่านความร้อนน้อยที่สุดเนี่ยหลังจากที่เราเปิดสวิตช์แล้ว เราจะใช้ในระดับของเอ่อความเขาเรียกว่าความถี่ในการปั่นให้น้อยกว่า ให้ให้น้อยก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยเพิ่มในระดับที่สูงตอนที่เราต้องการให้กระชายเขาละเอียดนะคะ ตามนี้นะคะ ค่ะเพื่อให้ผ่านความร้อนน้อยที่สุดยังคงสรรพคุณอยู่นะคะ เราก็จะใช้เทคนิคอย่างที่ดิฉันได้ พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเห็น เนื้อของกระชายนะคะ ละเอียดนะคะ กลิ่นของเขาเนี่ยขณะที่ดิฉันอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะ กลิ่นของกระชายหอมมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็มากรองนะคะ ใส่ ตะแกรงนะคะ ก็ค่อยๆกรองไปแล้วเราจะได้น้ำสีขาวของเขาออกมา ก็ไม่ถึงกับขาวมาก เพราะว่าเขาก็เป็นกระชายเหลืองนะคะ ลักษณะ เดี๋ยวดิฉันเทน้ำออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ ให้ท่านผู้ชมได้ ดูน้ำกันนะคะ ว่าเขา สี ลักษณะสวยมากมายเลยนะคะ เราก็จะใช้ กระชอนนะคะ บี้ เพื่อเอาน้ำออกให้หมดนะคะ แล้วเขาก็จะได้เนื้อด้วยนะคะ หมายถึงว่า ในส่วนของ ที่หลุดลอดลงไปในตะแกรงนี้นะคะ เราก็จะได้ทั้งน้ำและทั้งเนื้อ ซึ่ง มีรสร้อนเนี่ยนะคะ ที่บอกเมื่อสักครู่นี้เขาก็จะมี ความเป็นสรรพคุณยา ก็ ถ้าเรา ต้องการได้เป็นที่พอใจแล้วนะคะเราก็จะ พักในเรื่องของการ ทำน้ำนี้ไว้ ก็จะแอบโชว์ให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าเขาจะมีสีสันสวยงามมากๆคือสีสีกระชาย กระชายเหลืองเลยนะคะจากนั้นเราก็จะนำน้ำมะนาวนะคะ ที่เราสองช้อนชานี่นะคะเราได้ตวงไว้แล้วพร้อมกับ น้ำผึ้ง ก็ตามชอบนะคะเวลาที่ เราปรุงเนี่ยเราก็จะชอบหวานมากน้อยก็แล้วแต่เรานะคะ ในที่นี้ เออจะขอใส่สองช้อนชาในสัดส่วนเดียวกันถ้าเกิดใครชอบหวานเนี่ยก็เพิ่มไปอีกช้อนหนึ่งก็ได้นะคะ ในการสัดส่วนเนี่ยอะไรมากอะไรน้อยเนี่ยเอาตามที่เราชอบนะคะแต่ว่าในการดื่มเนี่ยเราก็ดื่มที่พออาการต่างๆเราหายแล้วเนี่ยเราควรจะหยุดดื่มนะคะเพราะสรรพคุณมันก็มากับโทษถ้ามากเกินไปมันก็ จะให้ผลตรงข้ามถ้าน้อยเกินไปก็ไม่เห็นผลหลักของ เอ่อ ตัวยาสมุนไพรมันก็มีหลักอยู่เท่านี้นะคะเราก็คนให้เข้ากันนะคะ พอเขาเข้ากันดีแล้วดูลักษณะเป็นเนื้อ สวยงามเข้ากันดีแล้วอย่างเงี้ยนะคะเราก็เทลงไปใน น้ำกระชายปั่นที่เราได้กรองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตักเข้ามาเพื่อที่จะได้ล้างให้ ตัวยานะคะไปผสมกันในปริมาณที่เรา ได้บอกเอาไว้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน นะคะ เราก็ชิมดูสิคะ นี้เราทำไว้ทานเองเราก็ชิมได้ไม่งั้นเราก็ต้องใช้ช้อนอีก อันหนึ่งนะคะชิมดูสิคะว่ารสชาติเป็นไง กลิ่นก่อนนะคะ อืมกลิ่นเขาก็จะมีตอนแรกเราทำกระชายเราก็จะมีแต่กลิ่นของกระชายแต่ขณะนี้เราจะมีเปรี้ยวตามแล้วก็มันจะนุ่มๆของน้ำผึ้งนะคะคราวนี้รสนะคะ ทานง่ายค่ะโดยปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ทานสมุนไพรรสเผ็ดจัดนะคะเพราะว่าเอ่อจะแสบท้องแต่อันนี้ทานเข้าไปแล้วเนี่ยทานง่ายเลยนะคะจากนั้นเราก็จะมากรอกใส่ขวดเอาไว้นะคะเพื่อที่เราจะเข้าตู้เย็น เก็บไว้ทานวันต่อไปได้นะคะ อย่างนี้นะคะเราก็ไปเข้าตู้เย็นท่านไหนที่ชอบเย็นๆก็ไปทานได้เย็นๆเลยท่านไหนที่ไม่ชอบเข้าตู้เย็นก็ทานเลยนะคะแต่ก็ควรจะทานให้หมดภายในเจ็ดวันก็ค่อยๆทานนะจิบเป็นน้ำไปเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเออเขาก็ยังคง เออสรรพคุณของยาจากนั้นสรรพคุณเขาก็จะลดลงไปเรื่อยๆสวยงามทีเดียวนะคะ ถามว่า เนี่ยนะคะถามว่าเอ่อกากของ กระชายนี้นะคะเราสามารถที่จะเอาไปไม่ต้องทิ้งนะคะสามารถที่ไปพอกหัวเข่าลดอาการ ปวดบวมได้เพราะในนี้เขายังมีน้ำมันของเขาอยู่นะคะในข้อเข่าในหัวเข่าเนี่ยสามารถที่จะทำได้เห็นไหมคะว่าสมุนไพรของเราเนี่ยโดยเฉพาะสมุนไพรไทยนะคะมีอะไรนะคะความเป็นดินที่ดีนะคะในภูมิภาคของเราทำให้ในเรื่องของสมุนไพรเนี่ยมีสรรพคุณที่ดีเป็นที่น่าอิจฉาของเอ่อในเอ่อในโลกใบนี้เลยนะคะว่าสมุนไพรของไทยดีที่หนึ่งเลยนี่คือทั้งหมดของเอ่อการทำน้ำสมุนไพรเพื่อดื่มบรรเทาภาวะอาการกระดูกเสื่อม แล้ววันนี้นะคะดิฉันทิพาลุนเพนะคะสมุนไพร by ทิพาก็ขออนุญาตที่จะฝากติดตามกดไลค์ นะคะไปที่ Facebook หรือว่าที่ YouTube ทั้งสองช่องทางนี้ด้วย ก็ขอบพระคุณแล้วก็พบกันในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ